ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
วนลูปเดิม มิ้นต์ ชาลิดาผ่านมา สิบ ปียังถูกวิจารณ์ เล่นละครมาตั้งนานแต่ไม่ดัง โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานนับ สิบ ปีแล้วล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวหน้าคม มิ้นต์ ชาลิดา นางเอกสาวหนึ่งในแก๊งเฟอร์บี้ ที่หลายๆคนรู้จักกันดี ซึ่งมิ้นท์นั้นได้ฝากผลงานในวงการบันเทิงไว้อย่างมากมาย ทั้งละครและโฆษณาต่างๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่มากความสามารถ แถมยังสวยมากๆอีกคนหนึ่ง และเมื่อมีชื่อเสียง สิ่งที่ตามมาคงหนีไม่พ้นเรื่องคำวิพากษ์วิจารณ์ ตลอดระยะเวลาในวงการบันเทิงของมิ้นท์นั้น โดนชาวเน็ตวิจารณ์ เรื่องความดังไม่สุดมาโดยตลอด เพราะนับจากละครซีรีส์เรื่อง สี่หัวใจแห่งขุนเขา ซึ่งหากเทียบกับญาญ่าอุรัสยา มากกี้ราศี รวมถึงคิมเบอร์รี่ สาวมิ้นท์นั้นเป็นนางเอกที่ถูกตั้งคำถามในทำนองนี้บ่อยๆ แม้ละครเรื่องดังกล่าวนั้นจะผ่านมาเวลา สิบ ปีแล้วก็ตาม